หาผลคูณของรากที่ไม่ใช่จำนวนจริงของสมการกำลังสามทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นลักษณะของการหาอันนี้ แซด หนึ่ง แซด สอง นะครับเป็นคำตอบที่ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับแสดงว่ามันน่าจะเป็นอะไรครับเป็นจำนวนเชิงซ้อนคอมเพล็กซ์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาของสมการกำลังสามนี้ทำได้สองแบบแบบแรกคือ z บวกหนึ่งส่วนด้วย z ลบหนึ่งมันยกกำลังสามอะไรกำลังสามเราได้แปดนะก็คือสองกำลังสามโอเคไหม แสดงว่าถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันตัดทิ้งนะฮะฐานก็ต้องเท่ากันนะฮะงั้น z บวกหนึ่งหารด้วย z ลบหนึ่งมีค่าเป็นเลขสองคูณไขว้ไปเลย สองมาคูณ z ลบหนึ่งอันนี้ก็ z บวกหนึ่งนะครับกระจายสองเข้าไปก็เป็น สอง z ลบกับสองเข้าไปนะฮะ z บวกหนึ่งนะครับ ย้าย z มาลบเหลือ z เดียวย้ายสองจากลบย้ายมาบวกก็กลายเป็นเลขสามซึ่งตัวนี้มันเป็นคำตอบอะไรครับเป็นจำนวนจริง งั้นตัดรากหนึ่งอันละออกไปละเหลือเหลืออีกสองรากคือ แซด หนึ่ง กับ แซด สอง นะครับทำแบบที่สองนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะ กระจายกำลังสามเข้าไปแต่ละตัวนะ z บวกหนึ่งยกกำลังสามนะครับ เท่ากับแปดอันนี้หารด้วยนะฮะ z ลบหนึ่งยกกำลังสามด้วยนะอืมคูณไขว้ไปนะครับ z บวกหนึ่งกำลังสามมีค่าเท่ากับแปดคูณกับ z ลบหนึ่งกำลังสามโอ้โห กระจายกำลังสามนะครับจำได้ไหมสูตรว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามมีสูตรว่าหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองแล้วก็บวกกับหลังกำลังสามไปนะครับถ้าสูตรลบตรงนี้จะเป็นลบนะฮะโอเคไหมครับตามนี้ จะเป็นบวกลบบวก ลบนะฮะตามนี้เลยนะครับบวกลบบวกลบตามนี้ โอเคอ่าตัวนี้หน้าคือ z หลังคือหนึ่งหน้ากำลังสามนะฮะ บวกสามหน้าก็คือ z ยกกำลังสองคูณหลังก็คูณหนึ่งบวกหลัง สามหน้าหลังนั่นเองนะฮะกำลังสองฮะก็ z คูณหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะครับบวกหนึ่งยกกำลังสามไปนะครับเท่ากับแปดเลียนแบบครับก็เลยกลายเป็น z นะฮะเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบนะ z กำลังสามลบสาม z กำลังสองแล้วก็บวก สาม z แล้วก็ลบหนึ่งไป เอาแปดไปคูณนะฮะก็เลยกลายเป็นอะไรครับ แปด z กำลังสามลบแปด สาม ยี่สิบสี่ z กำลังสองบวกสาม แปด ยี่สิบสี่เหมือนกัน z แล้วก็ลบแปดไป โอ้โหนะฮะอันนี้ได้ z กำลังสามบวก สาม z กำลังสองบวกกับ สาม z บวกหนึ่ง เอาย้ายข้ามไปฝั่งขวาให้หมดนะครับ และด้านซ้ายเป็นศูนย์นะครับเอา z กำลังสามไปลบเหลือ เจ็ด z กำลังสาม อ่านี้สามใช่ไหมสามย้ายข้ามไปลบกับอีกยี่สิบสี่กลายเป็นลบยี่สิบเจ็ด z กำลังสอง เลขสามบวกย้ายข้ามมาเป็นลบสามนะฮะ z ก็เลยกลายเป็นเอ่อเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด z หนึ่งก็ย้ายข้ามมาลบกับแปดก็เป็นลบเก้านั่นเองนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการหาผลคูณคำตอบนะครับ ผลคูณคำตอบมีสูตรว่าไงฮะ z หนึ่งคูณ z สองคูณ z สาม ผลคูณใช้สูตรว่าลบหนึ่งยกกำลัง n n นี่คือกำลังสูงสุดนะครับแล้วก็เอาตัวสุดท้าย a ศูนย์หารด้วย a หนึ่ง อ่านี่ลบหนึ่งกำลังสามเพราะมันยกกำลังสูงสุดคือกำลังสามเนาะนี่กำลังสาม a ศูนย์คือตัวนี้ a ศูนย์ก็คือลบเก้า a หนึ่งก็คือเลขอะไรครับเลขเจ็ด นะฮะอันนี้ลบหนึ่งกำลังสามได้ติดลบนะอันนี้ลบเก้าก็เป็นลบเก้าไปส่วนเจ็ดนั้นคำตอบอันนี้ได้เก้าส่วนเจ็ดนะครับผลคูณ ถ้าเรามีคำตอบหนึ่งให้เป็น z เป็น z สามได้ z สามเป็นเลขสามใช่ไหม z หนึ่งกับ z สองคูณกันอยู่ อ่าเราก็ย้ายเอาสามหารตลอดนะครับก็เลยเป็นอะไรครับสามส่วนเจ็ดนั่นเองโอเคไหมจบ